ท่านรู้หรือไม่ว่ามาการแสดงในวันนี้นะครับ มีนักรบโบราณของเรานะครับ ผู้ที่มีอายุนะครับโบราณมากที่สุดนะครับ ได้แก่คุณแม่บุญเรือนตาเวียงก็เสียงปรบมือให้กับคุณแม่อายุ 76 ปีครับผมขอบคุณครับ
ไม่ชัดครั้งเดียวไม่ทัน ขออีกสักครั้งในรอบนี้ เชิดหัวงูขึ้นสู่บนใบหน้า นับหนึ่งสองสามอ้าปากออกโชว์อมหัวงู เข้าไปตัวอย่างนี้เรียกว่างูจงอางเต็มทานพบส่วนมากภาคกลางและภาคอีสาน ถ้ามีสีดำล้วนเราจะเรียกว่างูจงอางดงนะคะสำหรับงูจงอางจะพบทางมากทางภาคตะวันออก สีเขียวอมเทาเราจะเรียกว่างูจงอางไฟพบส่วนมากทางภาคใต้ต่อยขวาจับขวามาโนเล็กชอบแม่อย่าประมาทช่างพี่ตื่นเต้นก็ตัวอีกมานุ่นต่อย
เพียงไม้ละ 3 บาทครับ ไม้ละ 3 บาท มาลองชิมกันได้นะครับ ชิมฟรีครับ เรากล้าท้าให้คุณลอง ไม่อร่อย ยินดีคืนเงิน ไม้ละ 3 บาทครับ ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ ไม้ละ 3 บาท อร่อยสะอาด ปราศจากสารบอแรกซ์เชิญเลยนะครับท่านที่เดินผ่านไป
มา
อันนี้ก็คนแบบเยอะมากมงละมัง ยำ
โอเค สวัสดีครับ พบกับพี่กิตสองล้อฟิล์มครับ วันนี้ อยู่ในเทศกาลงานไหม วันนี้เราจะพาไปเที่ยวไปชม งานไหมกัน ว่าจะมีอะไร ให้ดูให้ชมบ้าง มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากทุกๆปีที่เคยจัดไหม วันนี้ก็เพิ่งเลิกงานครับ แล้วก็ ไปกันไปดูกันว่า มีอะไรบ้าง วันนี้มาเปิดรายการที่ทำงานนะฮะที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ทำงานที่นี่แล้วก็งานไหมจะอยู่ใกล้ๆ อีกประมาณ ไม่ถึง100 เมตรนะ ก็จะถึงเข็นรถไปใกล้ๆฮะจากที่ทำงานไปงานไหม เดี๋ยวไปชมกันว่ามีอะไรให้ดูกันบ้าง เดี๋ยวพาไปชมกันครับ ไปกันเลย เห็นเครื่องดีดไม่ได้ฮะ ต้องแวะชม ดึงตุงเหรอ
ท่านรู้หรือไม่ว่ามาการแสดงในวันนี้นะครับ มีนักรบโบราณของเรานะครับ ผู้ที่มีอายุนะครับโบราณมากที่สุดนะครับ ได้แก่คุณแม่บุญเรือนตาเวียงขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่ อายุ 76 ปีครับผมขอบคุณครับ
นะคะ สำหรับชุดการแสดงของเรานะคะ วันนี้ก็อย่างที่แจ้งแต่ครั้งแรกนะคะ เรายังมีชุดการแสดงอีก 4 ชุดการแสดงด้วยกันนะคะ
ครับผมอีก 4 ชุดการแสดงนะครับ ทุกท่านจะได้รับชมรับฟังอย่างจุใจนะครับสำหรับท่านที่เดินทางนะครับท่องเที่ยวอยู่ในค่ำคืนนี้นะครับ ก็สามารถแวะเข้ามานะครับ หาสถานที่นั่งหรือว่าอาจจะยืนนะครับ คงจะได้ใช้เวลาไม่มากในหน้าที่การแสดงนะครับ มาสร้างรับฟังเป็นกำลังใจให้กับการแสดงของเรา เอาละเมื่อพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านได้รับชมรับฟังการแสดง
เงินโนนเมือง มหรสพ
ลงมันก็สีซ่ากันแล้วกันค่ะโอ้ยข่อยว่าก็สิเปลี่ยนชุดข่อยว่าสิเฮ็ดกระโปรงสั้นๆไป มันหลับ เอาไว้ล่ะ เอาพระหอสระอีสะเหลือเกิน
เจ้าสันหลายผู้เบาหนาเวทีที่เห็นหอย
ตรงนี้จะเป็นบ้านหมู่บ้านงูจงอาง ตรงนี้ก็จะเป็นภูมิวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งเป็นสิริมงคลให้อยู่เย็นเป็นสุขจาก
มันมีอยู่ เป็นอุทยานธรณีขอนแก่นนะฮะ อำเภอเวียงเก่า
แล้วก็น้องยังก่อนหอลืมซื้อเด้อบัดที่นี่ลืมซื้อฮอนน้องยังก่อเทา น้องยังก่อบอกแม่ดู <laughs> เห็นไหมละเอียงหนีโลดว่านี่แม่นางแสดง ถิ่นถ้ำจงอางใหญ่ สมุนไพรยาดี มากมีคุณธรรม ก้าวนำแหล่งท่องเที่ยว หนึ่งเดียวในเมืองไทย ไม่สนใจสิ่งเสพติด ผูกมิตรกับทุกคนเปี่ยมล้นด้วยคุณธรรมคำขวัญประจำบ้านงู จะนะคะค่ะศิลปะภาคพื้นอีสานตำนานหมู่บ้านอนุรักษ์งู และที่ขาดไม่ได้ครั้งเดียวไม่ทัน ขออีกสักครั้งในรอบนี้ เชิดหัวงูขึ้นสู่บนใบหน้า นับ 1 2 3อ้าปากออกโชว์อมหัวงู เข้าไปเป็นครั้งที่สองแล้วก็ครั้งสุดท้ายในรอบนี้ นี่แหละค่ะนะคะนักแสดงหมู่บ้านงูค่ะเอาละค่ะชุดแรกในรอบนี้นะคะ ก็ให้จบลงอาจารย์บ้านเด็กสอนอยู่ติดเท่านี้ ค่ะไม่เป็นไรนะคะ ลูกศิษย์ยังทำไม่ได้นะคะ ไม่แน่นะคะ อาจารย์อาจจะทำให้ดูก็ได้ ลากคู่ต่อสู้ไปในด้านงูจงอางทำทานลายสีขาวพาดผ่านลำตัวอย่างนี้เรียกว่างูจงอางทำทานพบส่วนมากภาคกลางและภาคอีสาน ถ้ามีสีดำล้วนเราจะเรียกว่างูจงอางดงนะคะสำหรับงูจงอางจะพบทางมากทางภาคตะวันออก สีเขียวอมเทาเราจะเรียกว่างูจงอางไฟพบส่วนมากทางภาคใต้ต่อยขวาจับขวามาโนเล็กชอบแม่อย่าประมาทช่างพี่ตื่นเต้นก็ตัวอีกมาโนน ต่อยขวาจับขวามาโนนสะกิดชกแม่ระวังให้ดีอย่าประมาทนั่นคือมัจจุราชมัจจุราชที่สามารถมองเห็นตัวมัจจุราชตัวเป็นๆนะมาโนนมาโนเล็กดึงหางดึงหางต่อยขวาเจ้าขวาสะกิดเบาอ้าปากชูคอแผ่แม่เบี้ยเดี๋ยวใช่แม่มาโนนแล้วจะดึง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 ไปมันเสียออกไปข้างนอกได้มาโนนชกพอ หมดยกลงไปเล่นนานไม่ได้ซึ่งตอนกลางคืนอย่างนี้เป็นเวลาที่เขาออกหากินเขาจะเห็นชัดมากเลยนะคะ ค่ะและที่ท่านเห็นอยู่นะคะเขี้ยวยังมีพิษยังอยู่ปากนั้นไม่ได้เย็บแต่อย่างใดครบสม
นักร้องก็ ไม่ได้ล้างหัวเพียงจ้าเพียสะดุดเรื่อย อ่ะถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาครับ
รองเท้าผ้าใบนะครับ โอเคครับเข้าแล้วครับ ครับสิเป็นรองเท้าผ้าใบด้านในเลยนะครับใส่ถุงทุกกันด้วยเนาะ พัฒนา10 บาทนะครับเกิดด้วยมันเกิดผู้ใหญ่นะครับ50 บาทเกิดสวมเกิดขีบนะครับแบบน้ำตุนน้ำสมัยนะครับแบบสองตึงสองชั้นสามชั้นนะครับเกิดพวกนะครับ เลือกเลยครับลองสวมลองใส่กันได้เลยนะครับ ครับสิเป็นรองเท้าแฟชั่นนะครับสิเป็นระดับแคมโบโกซิตี้ครับทั้งหมดราคาขายกันนะครับ
เมื่อวานคนไม่เยอะเหมือนวันนี้ค่ะ เอ้ยไม่ใช่ เมื่อวานคนเยอะกว่าวันนี้
เดี๋ยวต่อไปเราต้องมีหัวลากแบบ
เพื่อนละ
จะชิมแคบหมูปะ
ได้รับความนิยม อย่างมาก คนจีนถือว่าเป็นสมุนไพรชั้นดีของเขา เฉาก๊วย
เคยได้ยินชื่อ
ข้าวมา
ตรงนี้จะมีสีสันเป็นพิเศษ เกี๊ยวทอด
ใหญ่ยาวพี่ใหญ่ยาวไว้ก่อนเลยครับ
ขายเพียงไม้ละ 3 บาทครับ ไม้ละ 3 บาท มาลองชิมกันได้นะครับ ชิมฟรีครับ เรากล้าท้าให้คุณลอง ไม่อร่อย ยินดีคืนเงิน ไม้ละ 3 บาทครับ ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ ไม้ละ 3 บาท อร่อยสะอาด ปราศจากสารบอแรกซ์เชิญเลยนะครับท่านที่เดินผ่านไปมาเชิญแวะมาลองชิมกันก่อน
เลยค่ะแล้วก่อนเลยค่ะเดินปัดได้เลยค่ะ
หอยทอดเมืองสมุทรสุดลับความอร่อยน้ำจิ้มรสเด็ดอร่อยสุดยอดแป้งกรอบนอกนุ่มในห่อละ 30 บาท 30 บาท 30 บาทเท่านั้นหอยใหญ่ไข่แดง
ชาไทย เอาอะไรนะ ขอชาไทยหนึ่งแก้ว เป็นถุงนะคะ ละลาค่ะทุกเมนู 30 ขอบคุณนะคะ เป็นไงบ้างคะ
ชาเลย
เชิญเลยนะครับมาชิมความอร่อยกับลูกชิ้นหมู
อันนี้ก็มาเจอ
อร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์ผลิตด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยจากโรงงานที่ได้มาตรฐานและคงความอร่อยมายาวนานกว่า 20 ปีนะครับเจ้าแรกในประเทศลูกชิ้นหมู
คนเยอะมากเลยนะเขต นี่ก็คนแบบเยอะมากมุงละมั้ง ยำ โซนนี้จะเงียบๆซะหน่อย ก๋วยจั๊บแท้จากอุบลเส้นสดเมื่อวานมาลองแล้วอร่อยมากวันนี้ต้องมาซ้ำอีก อันนี้ก็จะอยู่ข้างร้านคุณลุงมีน้ำพริกหนุ่มมีไส้อั่วให้ชิมด้วยแวะมากันนะคะ
ของภาคอีสาน ชุดกลางของภาคอีสานเที่ยวเทศกาลมานี่มาไหน ส่งเสริมประเพณีไทยส่งเสริมประเพณีไทยผูกจิตผูกใจผูกแขนท่าเสี่ยวอีสานฮักเดียวใจเดียวอีสานฮักเดียวใจเดียวเซินไปผูกเสี่ยว ที่แก่นนครฟันหลายเสียงแก้มทั้งทีอ่อนฟันหลายเสียงแค้นทั้งคุณอ่อนฟันหลายเสียงแค้นทั้งทีอ่อนฟันหลายเสียงแค้นทั้งคุณที่บอกให้อายุตกทั้งประสงค์ทั้งประสงค์ทั้งประสงค์ทั้งไปเที่ยวเลย ประสงค์ทั้งไปเที่ยวเลยจะเดิน เดินอย่าลืมเดินขอเชิญเดินอย่าลืมเดินขอเชิญเดิน